คุณพ่อสะผมให้น้องโฮมครั้งแรกนะคะขาต้พม,พ,มพ,พับผูค่ะให้ปิดน้ำเข้าแล้วโฟมโฟมสะผมอยู่นี่ค่ะอันนี้เลยรอปั๊มได้เลยค่ะหลายรอบหน่อยก่อนจะครั้แงแรกถ่ายอีกท่นนานครั้งเดียวค่ะ เก้าอี้กับโต๊ะเลยอะค่ะแล้วก็เอาฟองน้ำล้างไม่บีบหรอเไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าต้องเปียกก่อนให้สบายไหมเนี่ยียาบเลยอ่ะน่าเลยดมากนเกลยดมาก สบายหัวเย็นไงเด็กเด็กหัวเย็นเท้าอุ่นเขาจะนอนหลับง่ายไม่เป็นไรไม่เป็นไรแนนจะซื้อมัวก๋วีให้หนูนะลูกชุดชุดหมีไว้ก่อนก็ได้เอาสรุปล้วเข้าใจคว่าพี่หล่ะซื้อชุดหมีมันไม่ใช่มันคือเสื้อกล้ามืองเกงขาสันหจะยอมซื้อชุดหมีก่อนไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดจะไปขัเพลัสอยู่แล้วก็ที่โน่นดีกว่า เดี๋ยวให้ใส่ชุดอมาม่าดีกว่าวันนี้อากาศร้อนๆชุดบางๆนะลูกแม,ม่อัดเสียงอะไรเข้าไปวะเนี่ยเด็้อยเสร็จปุ๊บผ้าขนหนูผ้าขนหนูอยู่ไหนลูกดูออกสีสีเหลืองเมื่อกี้ไงที่ห่อตัวให้เตรียมไว้ก่อนใช่ไหมเพราะเดี๋ยวจะแกะห่อใช่ไหมเป่าผ้าขนหนูต้องมาชิดหัวก่อนเลยอ๋อเอาต้องสีเหลืองไหมเอามาเลยนี่ไม่มีขี้ใช่ไหมคะไม่ไก่ เดี๋ยวไว้วันไหนคุณพ่อหน้าตื่นวันนี้จะถ่ายให้สวยๆแล้วเอาไว้ลงเฟซบุ๊กนะแล้ววางชายผ้าพอยลงไปในอ่างนะ้ำนะตอนนี้อ่านน้ำเสร็จมีผ้าเจะตัวสำหรับยังอยู่นชั้นสามจะอาบน้ำหรือ่า ดูสีพ่อดูโอ้สบายว่าอยากนี่น้ำน้ำอุณหภูมิประมาณไหนเนาะสาม6หกคุณแม่ถ่ายแนวตั้งได้ใช่ไหมต่อไปเช็ดหน้าเช็ดหน้าคุณแม่เช็ดให้ไหมเช็ดหน้าขอสะอาม เอาเอาสำลีเช็ดหน้ยยาเดี๋ยวใปเช็ดที่หลังเลยไหมรอหรอเช็ดหน้า่หลังนะหลัสรแล้วนะแล้วเอาออกไหมเนี่ย่ต้องพานีจสำรับ,บอ่าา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 าเหรอาาาโอ,โอ,โอ คอยจับไม่ให้ไม่ให้ไม,ให<ต>ไม่ให้มือเข้าตานะไม่ให้มือเขาตานะตรงคอตรงคอจะมีขี้ใครไอ้คราบขาวเยอะๆก็หูนี่อยู่ในกล้องชัดเลยเห็นผืน่นก็ไมโคนดึงสีผื่นออกมาชัดมากเลยเห็นแล้วนะครัวเดี๋ยวก็หายนะลูกนะ <c oughs> เดี๋ยวได้ทำมา,าหาหิงด้วยลูกวันนี้ได้ลองนะของใหม่หลายอย่างเลย,สบ,ยสบายไหมสบายไหมวันนี้ทำอะไรหนูเนี่ยะเช็ดบอสเช็ดบาสแปลละ,ละลิ้นแปะแปะแปะล uh ja ิ้นแปะแปอัดจับปะตจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปู่คุณย่าได้ยินเสียงคุณแม่ <ะๆ S 1> ในคลิปว่าไงเต้นเต้ดูหลานจะกตะแ <ๆ S 2> ลอย่าลืมจะกตะแลก็อคอด้วยก็อคอ Oh

ตัดไหมเนี่ยตัดยังไงกับนเน่ยตอยเก่งีโอคุเก่งวาโอ้ยระวังนะไม่ลงไม่ลองไม่ลองเอาไม่ได้วยน้หรออันนี้ว่หเนี่ยอันนี้ก่อนครั้งแรกะกันล้ไมนอยู่ไหมไม่ต้องนะเนาะแค่ถูหลังพอเนาะไ้มนติดเนาะอ้าว เต็มสองมืนะคะเขาก็เลยอาจจะแบบพ่อเก่งไหมคือพ่อเก่งไหมคะวน้วนเอาคัาลองี่นาเอาคัมเดี๋ยวนี่ชำเลกะทำไงเออเสียบไม่เป็น่มเสียบึ้นเออสบวอเออเขาก็มีจังหวะนี่หรอัวล่ขีเยยนะนะนี่เอาตัวนี้ก่อนอันนี้นอันี้ต้งคอข่วาขึงนเออแล้วก็ อันนี้เป็นปาตะนูนะเอาไปทำนู้นีกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไปเช็ดหน้าอีกทีนึงเช็ดหน้าสะดือข้ามสเต็ปเช็ดหน้าไปไม่เป็นไรหนูครบตัวสะอาดหน้าหนูเหนอะและยัง ปิดแล้วนะอืมปิดแล้วปิดแล้ว